ร่างกายของทุกคนนะ แต่
ฮะ
เป็นการออกกำลังกายของเราไปแล้ว
โอ้โห ทุกคนคือ warm แต่พวกเราคือเอาจริง
ถูก
โอ้โหอันนี้เล่นน้ำที่ไหนมาครับเนี่ยโอ้โหเขาหมดสงกรานต์ไปแล้ว
ไม่ผมแวะมาไงโดนสาดพอดี
อ๋อ อ๋อ
เออ
โอ้โหนะฮะก็จริงๆหลายคนนะอาจจะยังไม่รู้นะครับว่าพวกเรา
โอ้
NewCountry เนี่ยเกิดขึ้นมาได้ยังไงนะครับเพราะว่าจริงๆพ่อของพวกเราเลยก็คือ
ครับผม
อากอตจักรพันธ์เลยนะฮะมีใครเป็นแฟนคลับอากอตไหมฮะขอเสียงหน่อยได้ไหม
ใช่
ย่าโอเคฮะถ่ายฟ้องพ่อกันถ่ายฟ้องพ่อ
น่ารักที่สุดเลย
เอ
ถ่ายฟ้องเลยเหรอเออ
อ นะนะโอ้วันนี้ก็รู้สึกอบอุ่นมากเลยนะฮะ
ครับ
เพราะว่าอากาศร้อนอะไรนะ
ไม่แต่ว่าแต่ว่าช่วงนี้อากาศมันร้อนจริงนะครับเอาจริงทุกคนก็
เฮ้ย จริงฮะร้อนหน้าร้อน
ต้องดูแลตัวเองด้วยใช
ใช่แล้วคุณใส่เสื้อทั้งสองชั้นนี่ไม่ร้อนเหรอ
่
นั่นน่ะสิ
ร้อนผมร้อนร้อน
ร้อนน่าจะร้อนเนาะ
ร้อนร้อนร้อน
ให้ให้ถอดดีกว่าไหม
เดี๋ยว
มันถอดไม่ได้แล้วมันไม่ติดแล้วนะ
อ๋อไม่ถอดอ๋อ
ถอดไม่ได้
เออ
ถอดไม่ได้ถอดไม่ได้
ไม่ไม่เดี๋ยวก่อนเราอะแต่งตัว
เออเนี่ยเราอ่ะ
ฤดูกาล
เรานี่น่าร้อนสุดเลย
ดูร้อนสุดแล้วโห
ลืมดูตัวเองไปเลย
ข้างในก็ยาวข้างนอกก็ไหมพรม
นายดูร้อนสุดแล้ว
ครับผม
เออ
เอออากาศเมืองไทย
ผมก็เถียงไม่ได้อะ
เย็นสบาย นี่ไงนี่ไงมีลมช่วยมีลมช่วย
เออผมก็เถียงไม่ได้เออ
โอเค
แม่ชิลเลยดิ
ชิวเลยผมรู้ไง
รู้อะไรพี่
ขนาด
รู้อะ
ขนาดรู้ยังใส่ไหมพรมมา
ถึงรู้ผมก็ไม่รอดอ่ะ
เออ เอางี้แฟนๆร้อนกันไหมครับทุกคนร้อนกันไหม
ร้อนไหมครับ
ไม่ร้อนเหรอ
ไม่ร้อนผมร้อน
ร้อนเหรอ
ร้อน
ผมร้อนนะทุก
โอ้โห
อ่ร้อนนะ
คน
ตอนนี้เราเหมือน cardio เพิ่งเสร็จนะฮะ
อ่าฮะอ่าฮะถึงร้อนกันก็ไม่เป็นไรฮะเดี๋ยว NewCountry คอยไปเป็นแฟนให้เองครับ
ไม่เป็นไรครับ
อ่า
ผม
หวานเจี๊ยบ
ไม่แต่ว่าเดี๋ยวนี้เขาใช้แอร์กันแล้วใช่
เอาเหรอ ก็อนุรักษ์วัฒนธรรมไทยหน่อย
อ๋อ โอเคอ่า
อ่ะผมว่าเพลงเร็วมาหลายเพลงแล้วผมว่าเรามาพักเพลงช้าๆกันสักหน่อยละกัน
พักเบรกพักเบรก
กับเพลงต่อไปนี้ครับเชื่อว่าทุกคนร้องได้ถ้าพร้อมแล้วก็ let's go